สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMCHANNEL นะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับยูฟ่าเก้าเก้าแปดครับผม มาอยู่กับเกมไฮโลไทยมา ก็ไฮโลไทยอีกเหมือนเดิมครับผมมา อนุรักษ์ ของไทยเนาะครับเนาะเอ้า ก็ว่าวไปแล้วครับเอ้า ทุนห้าร้อยมาดูครับผมวันนี้ อนุรักษ์ของไทยวะสั้น โอ้ย มา จัดสักหน่อยครับผม มาจัดสูงครับผม บางนี้บางนี้ มา อืมบ่โดนให้มันรู้ไปครับผม มา บ่โดนก็คือบ่นานครับผม <coughs> อีหยังครับเนี่ยมา อนุรักษ์ของไทยสักหน่อย มาโอ
หนึ่ง
้ เตรียมเคียงครับผม
สามห้า
<laughs> โดนเด็กครับผม สงสัยสิอนุรักษ์บ่ได้แล้วครับผม เปิดหัวมาก็โดนแล้วครับผมมา บ่ได้ครับผมต้องอนุรักษ์ของไทยสักหน่อยครับผมต้องเอาคืนครับผม บ่ได้บ่ได้ มาผมยัดตำตามเลยครับบังนี่มา สิออกตำบ่มา อืมมา อนุรักษ์ของไทยไม่ได้ มา ต้องได้สิ มา ไม่ถือให้มันรู้ไป มาสอง ห้าสองโอ้โห
สองสอง
แท่งตั้งหลายตัวโดนอยู่สี่ตัวโอ้ยคัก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 
ห้า
มาลบไปยี่สิบโอ้ ขาดทุนอยู่เด้เนี่ยมาเอาคืนครับผม บางนี้ก็ มา จัดตำอีกไปเลยมา ตำยาวๆไปครับผม มันต้องถือบ้างแหละเอามา มันสิเสียไปตลอดบ่ได้ดอกมันต้องถือบ้างแหละมา มาเปิดมาน้องแหว มาเปิดมาสองสามห้าเอ้า
สอง สามห้า
เตรียมเคียงครับผมเป็นยังได เป็นจังได ขอยืมคำของช่องสี่ห้าหกมาใช้สักหน่อยละกัน เตรียมเคียงครับผมเป็นจังไดเป็นจังได ก็ตอนนี้ก็ทุนเราก็อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ก็จัดต่ำไปอีกหนึ่งร้อยมา มันสิถือบอตานี่ อย่าบอกเด้อออกสูง ยัดไปหลายด้วย ไม่เอาสูงนะครับ ไม่เอาสูง มา เปิดมาหนุ่มไหม สาม สอง สี่โอ
สอง้ สาม
ยรู้เลี่ยงกระเบี้ยงแต่
สี
ก <laughs> บวกไปครับผม สี่ร้อยแปดสิบ เป็นไดล่ะ เป็นได เป็นดังไดเรา เออ ทุนบ่กี่บาท ดู ดูกำไรครับผม ดูกำไร เออ มา งั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับ ซ้ำนี่ก็พอครับผม อย่าลืมครับผม ยูฟ่าเก้าเก้าแปดครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ใครจะให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นมาครับผม ติชมได้ครับผม จะปรับปรุงตัวให้